เกษตรบนฐานธรรมก็คือ เราใช้ธรรมเป็นฐานงานเป็นทุนบุญคือเป้าหมายก็หมายความว่าเราจะต้องทำเกษตรให้สัมพันธ์กับในเรื่องของวิถี ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็สัมพันธ์กับวิถีในเรื่องของ สิ่งที่เราเคารพนับถือและก็สัมพันธ์ในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมพระอาจารย์เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราเราปรับวิธีคิดจากเกษตรบนฐานทุนมาเป็นเกษตรบนฐานธรรมได้ไหมเนี่ยเพราะเกษตรบนฐานทุนคือหนึ่งเนี่ยใช้ทุนเป็นฐาน แล้วก็ใช้ใช้เงินเนี่ยเป็นเป็นเป็นเครื่องเป็นตัวเชื่อมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะห่างไกลเรื่องของวิถีวัฒนธรรมที่บอกว่าห่างไกลคำว่าบุญคำว่าบุญในความหมายของคำว่าภายใต้คำว่าเกษตรบนฐานธรรมคือเราจะต้องเป็นทำด้วยความเสียสละทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความมุ่งมั่นที่สำคัญคือทำแล้วตนเองดีขึ้น คนอื่นก็ดีขึ้นสังคมก็จะร่มเย็นไปด้วยอันนี้เป็นเป็นหลักที่เราเราพยายามที่อยากให้เกษตรกรเขาปรับเปลี่ยน ส่วนของโครงการกสศที่มาต่อยอดโครงการเดิมที่พระอาจารย์ทำอยู่นะ มันเป็นการต่อยอดที่ที่มันเป็นเป็นรอยมันมีรอยต่อซึ่งบางอย่างที่เราทำแล้วแต่ว่าขอบข่ายในการที่จะขยายพื้นที่ของเรามัน มันเราทำที่ผ่านมามันมีข้อจำกัด
เป้าหมายของของของโครงการนะครับก็คือการพัฒนานะครับทักษะด้านการทำเกษตรประณีตให้กับกลุ่มเครือข่ายในชุมชนตำบลดู่พง เกษตรประณีตก็คือการใช้พื้นที่น้อยให้เกิดประโยชน์และก็เพิ่มมูลค่าของตัวผลผลิตทางการเกษตร ก็มีการพัฒนากลุ่มในระดับชุมชน และก็มีแผนที่จะขยายไปสู่ในระดับตำบล
กสศก็มาต่อยอดอย่างเช่นว่าปีนี้เราก็ขยายเครือข่ายไปนอกจากในพื้นที่ตรงนี้แล้วเราก็ขยายไปอย่างเครือข่ายที่เป็นต่างชุมชนต่างอำเภอเนี่ยโครงการของกสศก็เลย เหมือนกับมาเชื่อมต่อโครงการเดิมที่ที่พระอาจารย์ทำอยู่บนเกษตรบนฐานธรรมเนี่ยอันที่จริงมันก็อันเดียวกันเกษตรบนฐานธรรมเกษตรเชิงปานีคือเกษตรทำเกษตรแบบครบวงจร คือ ฝึกฝนคนในเรื่องของของการผลิต เชิงคุณภาพแล้วก็ฝึกฝนฝึกฝนให้คนคิดในเรื่องการจัดการ แบบเป็นระบบ และจะฝึกฝนฝึกฝนคนให้ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยในเรื่องของ กลไกเรื่องของเรื่องของตลาด หากที่ผ่านมาเราเราไปพึ่งคนอื่นเป็นหลักแต่วันนี้เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งคนอื่นเป็นหลักเพราะว่าหนึ่งเขามีนักคิดสองคนรุ่นใหม่เขามีความรู้อยู่แล้วสามเนี่ยเรื่องข้อมูลมันสามารถเสาะหาค้นหาที่ไหนก็ได้ แล้วก็ประการที่สี่ก็คือการรู้จักวางแผนร่วม อันนี้มันมันเป็นหัวใจสำคัญ